ปุ๊บ ว้าวคุณ พบ กันมาตาม คุณพบกัน อ่าพบพบกันเลย <laughs> ลุงคะ หนูเป็นเหน็บชาค่ะ เหน็บชาโอ้โหทั้งเหน็บทั้งชาใช่แล้วฮะ ที่แขนและเท้าขวาอยากให้ลุงช่วยกำจัดให้หนูนะโอ้ยเหน็บชา เอาเป็นเหน็บกาแฟได้ไหมหรือว่าเหน็บหูอ่า เอาเหน็บหูก็ได้วะ <laughs> หรือเหน็บกาแฟก็ได้โว้ย ฟังให้ดีครับท่านทีนี้ มันไม่ยากหรอกของพวกนี้ มันเกี่ยวกับระบบประสาท นะที่มันชานู่นนี่นั่นชาจักระแร้ชายขาหนีบชาฝ่าเท้าชามือชาหัวชาตามันชาหมด เรื่องราวของระบบไฟฟ้าสถิตในร่างกายของเราไม่ work มันไม่ทำงานมัน short circuit โอเคนะก็เลยไม่รู้สึกรู้สาก็เรียกว่าชาโอเคไหมครับ ก็ทำให้ไฟฟ้าสถิตมันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่นเอง วิธีการก็กระตุ้นหัวใจเพราะหัวใจคือโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าสถิต งั้นทำให้หัวใจมันเต้นเร็วแรง นะหนึ่งสูดอากาศเข้าไปเปิดกันนานๆเพื่อต้องการเชื้อเพลิงมีการเผาไหม้สันดาปตึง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 หัวใจมันจะได้ร้อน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 และความร้อนมันจะไปดันเลือดเลือดก็ไปดันไปตามเซลล์ทุกๆเซลล์ทำให้อาการชาหรือว่าไฟฟ้าสถิตที่ว่านั้นที่มันเสื่อมโทรมง่ายๆคือไอ้เซลล์นะมันมีความต้านทานสูงนั่นเองนะครับ ก็ลดความต้านทานมันเนี่ยไฟฟ้าสถิตก็จะเดินทางได้ความสะดวกรวดเร็วทันใจยิ่งกว่ารถด่วนชิงคันเชง ฟังเสียงให้ดีครับหายใจด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ใช้อวัยวะ ที่พ่อแม่ทำมาให้คือลูบนะ มือเราเนี่ยลูบคลำไปยังส่วนนูนส่วนเว้าที่มันชานะครับจะเป็นแขนจะเป็นขาจะเป็นหัวจะเป็น อะไรก็สุดแต่แต่ให้มันทั่วสรรพางร่างกายนะกะ แล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นกาแฟแล้วลุงประมาณนั้นหรือเปล่า ทำเองรู้เองครับท่าน โอเคนะหวังว่าคงจะ ได้รับประโยชน์จากการใช้บริการของลุงและคณะทำงานโอเคจบข่าว thank you very big ครับผม